เพื่อความปลอดภัยเชิญสภา
ศิรินภา
เพื่อความปลอดภัยนะครับพี่น้องเป็นไฟบางแดเด้อนะครับเป็นการเบิ่งการแย่งกันนะครับความปลอดภัยของพี่น้องมาที่หนึ่ง ศิรินภาขึ้นสูงลงไกลไกลหลายๆคนงานโต๊ะโชคดีสาม สองไป บอกว่าเสียเวลาเลยนะครับ
อืม
แปดสิบเก้า ว่า นะ ว่าตัวพ่อตัวดีมากๆนะครับ
อืมที่ลี่
ลาบ้า
เหยียบตา หาหม่องก่อน
สองฟุต
เพิ่นมาเอาสี่ร้อย
ฟุตแล้วฟุตใส่ระบาด
เดี๋ยวเข้าห้องก่อน รู้สึกว่าเครื่องจะร้อน
แล้ว ไฟ ล่างล่างล่างไปแล้วก็ฟุตเลยนะครับ
เดี๋ยวเอาลงมาก่อนนะครับ รู้สึกว่าเครื่องจะร้อน เออ สร้างเพิ่นกลับเลย
อยู่ไปไปเลยครับทิศทางดีครับเดี๋ยวคงบ่ลำบากหรอกเบิ่งแล้วนะองศาดีอยู่นะครับปลอดภัยแน่นอนแต่ตอนนี้พูดแล้วไปไหน
สายบู สายบูนานครับ
เดี๋ยวบน ใจเย็นครับ
ค่ายต่อไปเป็น ดำเนื้อสด
ใจร้อน เป็นในรูปแบบแบบใดในจะมาสุดท้ายมันพูดนะครับ
ผมช้ำสา เดี๋ยวรอนะครับบอลเห็น มันเป็นอันเดียวกันเบิด
สามร้อยสิบสามร้อยสิบปีก็พอแล้ว
มันเป็นอันเดียวกันนะครับ
ดีกับการหาอยู่เด้อนะครับพี่น้องใจเย็นนะครับ
กำลังหานะครับ
ใจ
กำลังหา
เจ้าเจ้าควรจมเงินใจข่อย
เรียน
<laughs>
กลับไปนั่งตอนนี้ขยับมาเป็นร้อยห้าสิบแล้วนะครับ ยังบ่ติดนะครับ ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางแล้ว
ทำบ้างแรกมันมีการเล่น เราพ่อเขาไปมันจะใส่แล้ว ของแท้ ดีกว่าใครไง สามตัว ไปมีแต่สามตัว โอ้มัน
แล้วไปไหน ตัวหนึ่ง พี่น้องการที่เมียน้ำเด้อนะครับพอแต่วันที่นั่งนี่นะครับ
ศิรินภานะครับบนฝ่านะครับ
ไม่เสีย
นครงง บังต่อไปนครงงเป็นดำเนื้อสดนะครับ นครงงบวกดำเนื้อสด
สองร้อยห้าคะแนนผ่านแล้วครับ
แต่พ่อสามร้อยเขาเด่นหายเลยเด้อ
กำลังติดตามนะครับมันเป็น มันมันมีจุดให้จับ มันเป็นฝาขาวๆจางๆ กายเครื่องแล้วนะครับ ดีทั้งเลยแล้ว
พี่มาเห็นตอนอยู่ไป มันเสียบเลยมันเสียบเลยน้ำมันนี่
แนบคอยกันให้เราแนบน้ำนะครับสองร้อยเจ็ดสิบแล้วนะครับ
สองร้อยเจ็ดสิบแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบแล้ว วันนี้เห็นนะครับ ด่วน
ตรงตรงแนบไปเลย สามร้อยผ่าน
สามร้อยแล้ว
เนี่ยมันเป็นที่พอเลย
เอ้ยสี่แล้วทางนี้ปะ
จะไปท้ายดับไว้ตรงว่า
เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่สี่ทางนี้ นี่ทางควนนี่ นี่ไพ่ ทั้งสูงอยู่นี่นี่ โอ้
โอ้ย
สี่หลายคนนะครับ
ใส่คนข้างนอก
โอ้ย
ไม่หางขาด
ไฟหางขาด
สบายแบบเดียวเลย แล้วเดี๋ยวมันก็เลยอยู่เด้อ ป้าคนที่ดวนตัวผู้โพดผู้โพดเลย ก็ผู้เปิดราคาผู้ไกลในรัฐบาล
โอ้นี่ดิ
นอกๆนี่นะ
นี่ซื้อนี่
สามร้อยเก้าสิบผ่านไป
สามร้อยเก้าสิบแล้วป้าด
เอาที่ไทยเป็นผู้บุเริม ให้ใส่สมอง ตีแล้ว ไป ครับดีเดอร์พี่น้องนั่งอยู่ดอนนี่นะครับใกล้ๆเฮานะครับตาที่ติดแจ้ง
โอ้ยฝากปลาไป
สวยงามมากๆด้วย
ปลายไม้
ก็แปลกนะครับก็แปลกเพราะว่าไอ้ไง ตามลงมา เบิ้ง สี่ร้อยยี่สิบห้า
สี่ร้อยยี่สิบห้านะครับศิรินภา
สวยงามมาก
สี่ร้อยยี่สิบห้ามันไปน้ำล่มนะครับ มันขึ้นทาง ขึ้นทางคิด ขึ้นไปซื้อตะเวนนี่แหละแต่ว่ามันไปน้ำลม ก็คิดอยู่ เพราะว่าลมข้างบนก็แห้งอยู่ เขาห่มสมสาร สี่ร้อยยี่สิบห้าครับ
อ่ะจำตอนนี้ครับจำเนื้อตอน จำเวลาครับขยับเข้ามาจำเนื้อสด
สี่ร้อยยี่สิบห้านะครับ